สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมเราทั้งสองคนจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ
ค่ะเราจะมาพบกันทุกวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลาดีๆค่ะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณค่ะ
ครับ โดยมีคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมมานั่งคุยกันนะครับ
ค่ะ
ให้สาระให้ความรู้ที่ฟังดูแบบ
สบายสบายค่ะ
สบายๆนะครับ
ค่ะรายการ Pet Care on Air ของเรานะคะ ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผมนอกจากสัญญาณเสียงทางสถานีวิทยุจุฬาแล้ว
อืม
เรายังพบกันเห็นหน้ากันจะจะเลย
ค่ะ
รู้เลยว่าเราหัวเราะยังไง เรายิ้มยังไง
ใช่ แล้วหัวเราะจริงไหม
เราแอบร้องไห้ยังไง
ถูกต้องค่ะเราจะมาเจอกันได้ใน YouTube Channel ของ
นะครับ ที่ไหน ครับ cu radio ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคอยคอยติดตามการแชร์ เพราะว่าไม่ใช่ติดตามอย่างเดียวด้วย ต้องบอกว่าช่วยติดตามการแชร์แล้วช่วยกันแชร์ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวไปหลายล้านแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นการให้ให้สาระให้ความ
หลายล้านเลยของของ cu radio นะ
รู้เนาะ
ไม่ใช่ของรายการเรานะ
ใช่อ๋อ ไม่ใช่ของรายการเรา โอเคค่ะ อาจารย์โอมคะ ครั้งที่แล้วค่ะ เราพูดกันถึงเรื่อง
เล็บ
เล็บค่ะ
ถึงเรื่องเล็บ
ค่ะ มีมีโมเดลด้วย
<laughs> มีมี prop น่ารักมาเลยฮะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องเล็บและการดูแลสุขภาพเล็บของสุนัขและแมวไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะพูดถึงอะไรคะอาจารย์โอม
การดูแลที่ที่มีความจำเป็นไม่แพ้กัน
ค่ะ
ไม่แพ้เรื่องเล็บ ไม่แพ้เรื่องผิวหนัง
ค่ะ
ไม่แพ้เรื่องหาง ไม่แพ้เรื่องตา
ใช่
ไม่แพ้เรื่องจมูก
ไม่แพ้เรื่องปาก ค่ะพูดง่ายๆ
<laughs> นั่นก็คือไม่แพ้เรื่องหูนั่นเอง
นั่นเองวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหูนะอาจารย์โอม
<laughs>
เพราะว่าอ่ะ
คำถามหลายๆคนชอบมาถามมากเลย เนี่ยมันมีกลิ่นน่ะ
ค่ะ อืม
จริงๆบางทีอาจจะเอาสุนัขมาตัวแล้วก็บอกเนี่ยตัวนี้มันมีกลิ่นมากเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าผิวหนังมีปัญหาหรือมีแผลหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรต่างๆ
ค่ะ
บางคนก็หมอก็ตรวจร่างกายนะ เช็คหมดเลย
อืม
ขาก็ไม่มีแผล
ค่ะ
เอ๊ะตรงโคนตรงก้นมีอะไรไหมหางรูปทำตัวดูไม่มีแผลสักอย่างเลย
เพื่อหาสาเหตุ
อ่า แล้วก็ช่องปากมีหินปูนมีอะไรไหมไม่มี
อืม ลองดมปากสุนัขด้วย
สุดท้าย สุดท้ายเปิดหูดู โอ้โหเยิ้มเลยแต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นการเกริ่นให้ฟังคร่าวๆ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วอะเวลาสุนัขมาเนี่ย สัตวแพทย์หลายๆคนจะแยกแยะได้จากกลิ่น
ค่ะใช่
คือไม่ได้จงใจไปดมหรอกนะ เพียงแต่ว่าเอ่อกลิ่นลักษณะของผิวหนังอักเสบ
ค่ะ
ของแผลของต่อมข้างก้นอักเสบ
ค่ะ
หรือว่าหูอักเสบเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกัน
ใช่ มีความแตกต่างกันของกลิ่นนะ พูด พูดแบบตรงๆเลยใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
บางทีเราเลยจำเป็นต้องใช้การดมในการช่วยแยกแยะ
นะครับ คือคือแต่แต่ต้องบอกว่า
<chuckles>
หมอหลายคนจะไม่ถึงว่าเอาหน้าก้มเข้าไปดมเลยเพียงแต่ว่าบางทีอะยกขึ้นมาบนโต๊ะเนี่ย
อ่าค่ะ แค่มาก็รู้แล้ว
ก็พอจะเดาได้แล้วกลิ่นมันจะมีลักษณะเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นผิวหนังจากโรคไรขี้เรื้อนนะอันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องยีสต์กับเชื้อราอันนี้ช่องหูอักเสบแน่ๆอันนี้หินปูนแล้วก็ปากเป็นแผลอันนี้ต่อมข้างก้น
ค่ะ อืม อืม อันนี้โรคไต อันนี้โรคไวรัสลำไส้อักเสบติดต่อ
อันนั้น อ๋อ อ๋อแต่กลิ่นของลำไส้อักเสบตอบตอบได้กลิ่นของโรคไตก็พอจะบอกได้เพราะมันจะมีกลิ่นของยูรีน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นะครับกลิ่นของ
ยูเรีย
ยูเรียอ่ายูเรีย
อืม ค่ะ
อ่านั่นแหละประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นอาศัยประสบการณ์ของ
ใช่
ของคุณหมอในการที่จะ
อาจารย์โอมนี่น่าจะพอเข้ามาปั๊บชี้ได้เลยว่าตัวนี้เป็นอะไร
จริงๆยังไม่ลงรถอยู่ในโรงลานจอดรถก็ตอบได้เลย
เพราะปกติอาจารย์โอมจะมีกระบอกที่ดม <laughs> แบบ
<laughs> คือ
ฝึกฝนอยู่ที่บ้าน
จริงๆแล้วของผมเนี่ยลานจอดรถกำลังจะพาเข้ามาที่คลินิก
ค่ะ อ๋อ ก็ก็รู้เลย
ตอบได้แต่คุณหมอกวางเนี่ยยังไม่ออกจากบ้านก็รู้แล้วอะ
<laughs> แหม โอเคค่ะ
<laughs> เป็นจิตสัมผัสอะเป็นหมอกวางจิตสัมผัส
ใช่ เป็นประสบการณ์สูงนะคะอาจารย์โอมใช่
เป็นกวางยานทิพย์
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
ใบหู
ใช่
แล้วก็การดูแลพูดถึงหูเนี่ยหูทำหน้าที่หลักๆคือ
ฟังเสียง
ใช่แล้วนอกจากนั้น
ที่สำคัญเลยก็คือ
เอาไว้รับเป็นอวัยวะที่ใช้ในการรับฟังเสียงนั่นแหละ
ค่ะ อืม
เนาะแล้วแล้วสุนัขแต่ละพันธุ์แมวแต่ละพันธุ์ก็มีลักษณะของใบหูที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
ตามลักษณะของพันธุ์
บางตัวหูตั้งที่เห็นชัดๆเลย หูตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เช่น ชิวาว่า
อืม
โดเบอร์แมน มินิเอเจอร์พินเชอร์อะไรต่างๆอืม
จริงจริงโดแมนเขาตัดหูโดแมนหูใหญ่
อืม
แต่ว่าที่เราเห็นกันส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
หูตั้งสวยสามเหลี่ยมเลย
เพราะว่าเกิดจากการศัลยกรรม
ใช่แล้วแต่หูหูอันที่ตั้งเอ่อสุนัขพันธุ์ที่หูตั้งๆก็ได้แก่สุนัขพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกันกับใบหูขนาดไม่ใหญ่สุนัขไทย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เห็นเลยว่าหูตั้งโอเค
บางแก้วบางแก้วนี่หลายๆตัวก็จะหูตั้ง
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นชิวาว่ากับมิเนเอ่อชิวาว่า
ชิวาว่าก็หูตั้ง
คือลักษณะของใบหูบางไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา
ค่ะ ปอมเมอเรเนียนหูตั้ง
ใช่แล้วอ่า
อืม
เออเนอะเป็นเป็นเป็นสุนัขพันธุ์หูตั้งๆแล้วหูตกล่ะ
ใช่ ใช่ หูตกที่เห็นได้ชัดชัวร์ๆเลยก็คือบีเกิล
บาเซตฮาวบีเกิล
ใช่โห บาเซนฮาวนี่ไม่ใช่ตกธรรมดาค่ะ ตกถึงพื้นเลย
<laughs> ใช่ใช่เดินเหยียบหูตัวเองเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
นึกนึกภาพว่าเนี่ยคุณหมอกวางเดินเหยียบหูตัวเองอะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ <laughs> หนูมีหูอยู่ข้างหัวอยู่
<laughs>
โอเค นอกจากนั้นอาจารย์โอมยังมีพันธุ์ที่แบบหูที่แบบหูพับลงมาเนี่ยค่ะ ก็คือพวก Golden Retriever Labrador Retriever ต่างๆอืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆหูก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าด้วยความที่โครงกระดูกเอ่อต้องบอกว่าใบหูเนี่ยประกอบไปด้วยกระแผ่นกระดูกอ่อนแล้วก็มีกล้ามเนื้อคลุมทางด้านหน้ากับทางด้านหลัง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีส่วนของผิวหนังที่คลุมอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของใบหูมันประกอบด้วยโครงสร้างหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหูที่มีความหนา
อืม
ก็จะมีน้ำหนัก
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะพับตกลงมา ซึ่งใบหูของของหมาบางพันธุ์ที่มีลักใบเล็กขนาดเล็ก แล้วก็บางเนี่ยหูก็จะตั้ง
ค่ะ
พอหูตั้งเสร็จแล้วเนี่ยข้อดีของการที่มีใบหูตั้ง
อืม
แหมคืออะไรล่ะ
ชัวร์ ๆ เลยคือ โอ้โฮ ฟังชัดเหลือเกิน <laughs> ฟังชัดได้ยินชัดเหลือเกิน
การทำความสะอาดอ๋อฟังชัด ฟังชัด ได้ยินชัด พอเรียกปุ๊บหันควับเลย
ฟึบเลย
อยู่ทางด้านไหนเรียกมาก็หันแต่ว่าบางทีหูตกๆเนี่ยตะโกนเรียกไงก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ใช่ จะได้ยินน้อยหน่อย
เฉย เฉย โดยเฉพาะหมาแก่ๆด้วยนะยิ่งไปกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็น เป็นลักษณะนิสัยของเขาแล้วล่ะ <chuckles> ค่ะ หรือว่าเป็นความเสื่อมตามอายุ
<chuckles> คุณหมอกวางตอบ
คะ <chuckles>
ตอบสนองดี
อืม ค่ะ อาจารย์โอม และนอกจากนั้นค่ะ
อุ๊ยลืมหัน <laughs>
<laughs> พอหูตั้ง นอกจากจะรับฟังเสียงได้อย่างชัดเจนแล้ว ยังช่วยทำให้เกิดการทำความสะอาดได้ง่ายที่อาจารย์โอมจะพูดเมื่อกี้
การระ การระบายอากาศด้วย การระบาย
ค่ะคือไม่เกิดความอับชื้น ส่วนมากโรคที่เกิดในช่องหูมักจะเกิดกับสุนัขที่มีหูตก
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในหูในช่องหูเนี่ยมันจะมีตัวต่อมที่สร้างลักษณะคล้ายๆกับไขมัน
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับเพราะมันต้องสร้างตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อตัวละเอ่อตัวใบตัวโครงสร้างของในในหูด้านในเนี่ยมีการสร้างลักษณะของแว็กซ์ต่างๆเหล่านี้แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดถูกปิดอับไว้ และเผอิญว่ามีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆเข้าไป
อืม อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
ติดเชื้อ
แบคทีเรียเหล่านั้นก็ได้อาหารจากไอ้ตัวสิ่งสกปรกเหล่านั้นแหละแล้วก็เจริญเติบโตขยายพันธุ์แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มมีความอับชื้นแล้ว
ตัวแว็กซ์ อืม อืม
สุนัขเกาหรือเอาหูไปขูดไปถูอะไรต่างๆ แล้วเกิดแผล
ค่ะ
โอ้โหยาวเลยปัญหาช่องหูอักเสบ
อืม ถูกต้อง
คือคือถ้ามันเป็นด้านนอกไม่ค่อยเท่าไหร่ไง เป็นด้านต้องบอกว่าด้านหน้ากับด้านหลัง
อืม
ด้านหน้าคือด้านที่นึกถึงสุนัขตัวหนึ่ง ด้านหน้าคือด้านที่เรามองเข้าไปแล้วเห็นใบหูเลย
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังคือด้านที่มีขนคลุม
ค่ะ
ด้านหลังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเจอบริเวณด้านหน้า
อืม
แล้วก็เข้าไปด้านในลึกๆเนี่ยตรงนี้จะเกิดปัญหาเยอะเลยเพราะมันเข้าไปทำความสะอาดยาก
อืมปัญหาเลย โอเคค่ะ อืม ทีนี้เรามาพูดถึงคำถามที่เจอได้บ่อย ๆ มาก ๆ เลยเกี่ยวกับเรื่องหู
อืม
จำเป็นต้องถอนขนหูไหม
อ่าใช่ใช่
ทำไมสุนัขบางตัวมีขนหู บางตัวไม่มีขนหู
หมาพันธุ์ขนสั้นไม่ค่อยมีปัญหา หมาเช่นชิวาว่าขนสั้น
ค่ะ ค่ะ
มินิเจอร์โดเบอร์แมนไม่ค่อยห่วง
สบายมากเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่าแต่ถ้า
แต่ส่วนมากที่จะเจอขนหูเยอะ ๆ เนี่ย
ขนหนาๆแน่นๆนะฮะพุดเดิ้ล
Poodle ใช่ค่ะ Pomeranian มีใช่
ชิสุก็เจอปอม คือสุนัขพันธุ์ที่มีขน
ค่ะ อืม
มีขนทั่วร่างกาย แต่จริงๆแล้วอ่ะขนบริเวณด้านในด้านหน้าของใบหู
ค่ะ
มันควรจะต้องมีน้อยแต่ถ้าหมาพันธุ์ขนยาวๆขนเยอะๆเหล่านั้น
อืม
ก็จะเจอขนเหล่านั้นด้วย
คือความจริงแล้วขนบริเวณใบหูเนี่ย ถ้าไม่ก่อให้เกิดปัญหาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาออก แต่ส่วนมากแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหา เนื่องจากขนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่ยิ่งสะสมของแว็กซ์ของเศษเนื้อเยื่ออะไรต่าง ๆ บริเวณใบหูและยิ่งทำให้เกิดความอับชื้น
ใช่ใช่ คือถ้ามีความชื้นเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าหูเป็นหมาหูตกด้วยโอ้โหมันยิ่งไปกันใหญ่เลยอะ
อืม ค่ะ ยิ่งหนักเลย ดังนั้นก็จำเป็นต้องถอนขนหู
นอก ใช่ถอนเพื่อให้มันเกิดการเอาสิ่งสกปรกออกแล้วก็ไม่ให้เป็นที่หมักหมม
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ทำให้อากาศมันระบายได้ดี
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้มีเจ้าของหลายท่านถามว่าถอนขนหูถอนยังไงถ้าเป็นเอาจริง
อืม
ๆ แล้วที่สำหรับตัวหนูเองที่ คุ้นชินที่สุดคือใช้มือถอน ใช้นิ้วตัวเองเนี่ยถอนขนหู
คือคือต้องต้องต้องเรียนคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
การถอนขนหูมันมีหลายวิธี
ค่ะ
บางคนอาจใช้เป็นลักษณะคล้ายๆกับปากคีบ
ใช่
ดึงออกอันนั้นคุณหมอชอบใช้แต่ต้องเรียนว่าโครงสร้างทางด้านในของใบหูเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันมีส่วนนูนส่วนเว้าส่วนที่เป็นตุ่ม
มีเป็นเหมือนซอกหลืบอะ
เยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเราดึงแต่เฉพาะขนและถอนออกไปเนี่ยจริงๆสุนัขก็รำคาญแล้วล่ะตั้งแต่นั้นแล้วแต่ถ้าเกิดไปจับหนีบไปโดนไอ้ก้อนเนื้อเหล่านั้นคือติ่งติ่งของเนื้อในใบหูเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เจ็บแล้วก็เลือดออกแล้วก็จะฝังใจ
ค่ะใช่ อื้อฮือ เจ็บปวดมากๆ ใช่ ก็จะไม่ยอมให้ทำหูอีกเลย
นึก นึกภาพว่าโดนตอนคุณหมอควานเด็กๆโดนคุณแม่หยิกหูอะเจ็บไหมอะ
อื้อฮือ
ผมไม่เคยไง
ไม่เคยเหมือน กัน <laughs>
<laughs> แล้วเนี่ยใช้ปากคีบแล้วด้วยความที่เจ็บแล้วดึง
ค่ะ อื้อฮือ
มีการฉีกขาดมีเป็นแผลแน่ๆดังนั้นต้องเราเราระมัดระวังถ้าจะใช้อุปกรณ์แต่ถ้าไม่
ใช่ ใช่ส่วนมากถ้าจะแนะนำอะ
อ่าใช่แต่ถ้าไม่ใช้อุปกรณ์เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีวิธีการเอาแป้งแป้งบางอย่างคือคือแป้งเนี่ยมันมีสองอย่างนะมีแป้งฝุ่นทั่วๆไปกับแป้งที่ใช้ในการถอนขนหู
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือทำเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน
ทำ อืม ใช่
พอเวลาใส่เข้าไปแล้วเวลาดึงออกมาใช้นิ้วธรรมดาดึงก็จะได้
ใช่ คือ คือพูดง่าย ๆ เวลาเราใช้นิ้วธรรมดาดึงขนหูหมา หรือจะใช้เครื่องมือก็ตาม
มันลื่น
ใช่ มันจะลื่นค่ะ เนื่องจากว่า หนึ่ง คือมันเป็นเส้นขนเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอาจารย์โอม
จริงๆอยากอยากจะลองดึงผมคุณหมอกวางดู
และอีกอย่างคือมันเป็นเส้นขนที่ถูกเคลือบด้วยแว็กซ์หรือพวกขี้หูอะไรต่าง
อืม
ๆ อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้แป้งโรยไปก่อนนิดหนึ่ง ทำให้แป้งเนี่ยมันไปเคลือบบริเวณเส้นขนแล้วทำให้
ทำให้ฝืดเพิ่ม friction
ฝืดมากขึ้น ใช่ อื้อฮือ ค่ะ
<laughs>
ดังนั้นค่ะ เราก็ดึงออกมา ดึงเท่า เท่าที่เราดึงได้เอาให้รู้สึกว่าโล่ง
ใช่
ๆ ก็พอ
คือถามว่าจำเป็นต้องกำจัดทั้งหมดไหมคือเวลาไปที่ร้านตัดขนนะเขาอาจจะทำให้ทั้งหมดเพราะว่าไหนๆก็เราต้องเสียเงินแล้วเขาก็เอ๊ะเดี๋ยว
อืม ไม่จำเป็น ค่ะ ใช่ เอาให้โล่งเลย
เดี๋ยวเก็บไม่หมดก็เดี๋ยวจะโดนตำหนิว่าเสียเงินแล้วทำไม่ไม่สะอาดแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราทำเพื่อลดปริมาณลดจำนวนเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเข้าไปได้แค่นั้นก็น่าจะโอเค
อืม ค่ะ อืม ถามว่าสุนัขและแมวเจ็บไหมอาจารย์โอม
ไม่ค่อยชอบหรอกในใบหูอะ
ใช่ลองดึงหู ลองดึงผมตัวเองสิคะเจ็บเหมือนกัน
แต่บางครั้งต้องมองต้องบอกเขาบอกว่าเนี่ยทำไปเนี่ยเพราะว่ารักหนูนะ
อืมทำเพื่อหนูนั่นแหละลูก ใช่
ทำไปเพื่อไม่ให้มันมีปัญหา
ทำเพื่อหนูนะลูกหูหนูแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเคนี่จบเรื่องการถอนขนหูอาจารย์โอม
อ่ะถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมีความต้องทำแล้วก็ทีนี้ถามว่าหมาบางพันธุ์ที่คือคือจริงๆแล้วว่าโรคที่เกิดในช่องหูมีเยอะเราพูดถึงเรื่องโรคที่เกิดในช่องหูที่เราเจอได้บ่อยๆก่อนดีกว่าอันแรกคืออย่างที่บอกว่ามีการอับชื้นแล้วก็การติดเชื้อ
ค่ะ อืม ถูกต้อง ค่ะ ได้ ค่ะ อะอา ค่ะ
บางรายเป็นหนอง
อืม
เป็นหนองเยิ้มเลยไหลออกมาเลยอ่ะ
ใช่ บางตัวปวดมากแตะไม่ได้เลยร้องตลอดเวลา
บางราย ใช่ใช่ นึก นึกภาพของเราหูเจ็บนิดนึงมดกัดเนี่ยเรายังเจ็บมากแต่ในสุนัขถ้าเกิดว่ามันเป็นอักเสบมันจะเป็นเยอะเลยอ่ะแล้วมันเป็นทั้งโพรงช่องหูอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมใช่ ใช่
ทรมานมาก
อืม
เอ่อปัญหานี้คือเกิดจากแผลหรือหนองหรือการติดเชื้อหูอักเสบในช่องหู
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเจอปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง
ถูกต้องเลย
โรคผิวหนังไม่ได้เจอเฉพาะด้านนอกบางทีในหูเนี่ยมันลามมาจนทำให้เกิด ด้านในของใบหูหนาขึ้นมาเลย
ค่ะอืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราเชื้อยีสต์แล้วก็ทำให้สุนัขคันก็เกาตะกุย
อืม ประเด็นหลักคือเวลา อ่า ผิวหนังบริเวณใบหูเนี่ยเริ่มหนาตัวจากยีสต์หรือแบคทีเรียหรือเกิด เกิดจากการภูมิแพ้ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
พอผิวหนังหนาตัวปั๊บใช่
เขาจะระคายเคือง
เขาจะคัน พอยิ่งคัน
เกา
เนื้อเยื่อยิ่งบวม บวมอักเสบ พออักเสบปั๊บมันก็จะเป็นการปิดไม่ให้สิ่งที่คั่งอยู่ข้างในออกมา
ใช่รูในช่องหูมันจะตีบลงจากผิวหนังที่มันหนาขึ้นแล้วสุนัขเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาเราโดนยุงกัดเราโดนมดกัดต่างๆเราก็ใช้มือปัดหรือถ้าเราคันขึ้นมาเราก็จะเกา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในสุนัขอ่ะ
เขาไม่สามารถเอาเล็บเข้าไป
ก็
ในช่องหูได้
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะตะกุยตะกุยบริเวณใบหูปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากหูอักเสบหรือเชื้อยีสต์เชื้อราที่ใบหูทำให้มันเกิดการคันแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาอีกอันหนึ่งคือใบหูที่เส้นเลือดที่ใบหูมันแตก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็บวมขังเป็นลูกโป่งเป็นก้อนกลม
จากแค่การคันเนี่ยแหละ อืม จากแค่การคัน
ๆนะ
คันแรงๆ กระแทกแรงๆ หรือบางครั้งเนี่ย เอ่อ เกาจนเส้นเลือดฝอยแตก
หลายๆคนคงจะเจอแหละคุณหมอกวางในคลินิกก็คงเจอเยอะเลยนะบางทีคนมองว่าเนี่ยหูมันบวม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องหูบวมแต่จริงๆแล้วอ่ะหูบวมมันเป็นอาการตรงปลายสาเหตุสาเหตุที่เกิดจากการการที่หลอดเลือดที่อยู่ที่ด้านในของผิวหนังที่คลุมใบหูมันแตก
อืม
แล้วเลือดมันก็คั่งแต่พอคั่งเสร็จมันออกมาไม่ได้ไงเพราะว่ามีผิวหนังหนาๆคลุมอยู่
ค่ะ ใช่
ดังนั้นก็มองแค่ว่าเนี่ยมันเกิดหูหูมันบวมจะให้หมอเจาะหรืออะไรต่อเอาออกให้แต่ประเด็นคือคุณหมอเขาต้องพิจารณาก่อนว่า
สาเหตุอะไร
สาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไรเช่น
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเห็บหมัดหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องอ่ามีปัญหาเรื่องไรเรื่องอะไรต่างๆที่ในในหูไหมมีปัญหาเรื่องเชื้อรายีสต์ต่างๆไหมหรือหูอักเสบด้วยสาเหตุอื่นหรือหรือไรในหูก็เจอได้ค่อนข้างบ่อยเนอะ
ค่ะใช่ ระบบเลือด อืม ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะค่ะ เวลาเรา เดรน เอาของเสีย ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือหนองออกจากใบหูที่บวมนั้นแล้วอะ
อือฮึ
มันก็จะกลับมาเป็นอีกถ้าเราไม่กำจัดสาเหตุ
ครับ คือเพราะที่เราพูดกันมันคือตรงปลายเหตุไงแต่ต้นเหตุจริงๆอ่ะต้องทำที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
นะคะ ใช่ ถูกต้องเพื่อที่จะกำจัดยกให้มันหมด
เรามาทำที่ปลายน้ำอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม
มีอีกโรคหนึ่งที่เจอได้บ่อยค่ะอาจารย์โอม หมาหนูเป็น เนื่อง ก็คือโรคเนื้องอกในช่องหู
คุณหมอกวางเป็นทุกโรคเลยนะหมาบ้านหมอกวางนี่สารพัดโรคเลย
ใช่เพราะว่า <chuckles> ถูกต้องหมาหมอก็จะเป็นอย่างงี้
ศูนย์รวมแห่งหมาโรค
ใช่ เพราะว่าเราเลี้ยงจำนวน เอ็น เยอะ <laughs>
<laughs> แล้วเราเราเก็บหมาที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงมาด้วยแหละด้วยความ
ใช่เพราะเราจิตใจอ่อนโยน
ใจใจดีของเรา
ใช่ค่ะ ด้วยด้วยความไม่รู้จักพอ
งาม งามทั้งกายและงามทั้งใจนะ
ใช่ถูกต้องค่ะอาจารย์โอม ปัญหาของเนื้องอกเนี่ย บางตัวเนี่ยตัดออกไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่
คือคือเนื้องอกมีหลายประเภทมีทั้งเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงแล้วก็เนื้องอกชนิดร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าปกติแล้วเนี่ยใบหูก็คือผิวหนังส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการถูกสัมผัสถูกตะกุยอะไรบ่อยๆนานๆเข้าโอกาสที่จะเกิดเนื้องอกก็ก็จะเกิดได้สูงขึ้นโดยเฉพาะสุนัขที่อายุเยอะๆนะครับแล้วบางทีตัดไปก็จะเจอขึ้นมาอีกมันมันก็กระจายขึ้นมาอีกได้อะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง แล้วพอเกิดเนื้องอกบางทีมันเกิดปัญหาอย่าง อย่างเหมือนกันกับที่ผิวหนังหนาตัวเลย คือมันก็จะปิด ปิดรูช่องหูใช่อุดเลย
คือมันอุดอ่าใช่
อุดรูช่องหูทำให้สิ่งสกปรกออกมาไม่ได้ พอติดเชื้อก็คั่งอยู่ข้างใน
และ
เป็นหนองข้างในปวดหูอยู่ข้างใน
อืม ใช่ใช่
จนกระทั่งวิธีการสุดท้ายที่ต้องทำคือผ่าตัดศัลยกรรมเปิดช่องหู
เปิดเปิดช่องหู
ซึ่งใหญ่มาก
ทีนี้ต้องต้องต้องเรียนอีกนิดนึงนะครับว่าเนื้องอกเนี่ยมันเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ
อืม
เหมือนเอ่อถ้าเจอที่ผิวหนังก็มีลักษณะคล้ายผิวหนังแหละแต่ว่ามันเป็นเนื้อที่มีลักษณะนิ่มแล้วก็ soft มันมัน
ใช่ค่ะ
มัน soft มันมันนิ่มอ่ะแล้วก็มีเลือดมาเลี้ยงเยอะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนนิดนึงก็แตกแล้วก็เลือดก็จะออกพอเลือดออกปุ๊บก็เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรีย
ใช่ อืม ค่ะ
หนองก็จะเข้ามาเกิดแล้วแบคทีเรียทำให้เกิดหนองไง
อืม ถูกต้อง
แบคทีเรียสู้กับเม็ดเลือดขาวแล้วพออันใดอันหนึ่งตายก็จะเกิดเป็นหนองหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะอืม
มีเนื้องอกมีแผลมีหนองหูอักเสบด้วยแล้วก็เลยไปกันใหญ่เลย
ค่ะ ใช่ขออนุญาตแก้เมื่อสักครู่นี้นิดหนึ่งที่บอกว่าการผ่าตัดยกช่องหูเนี่ยค่ะ เป็น เป็น อ่า การผ่าตัดที่ใหญ่มากๆ อันนี้คือในมุมมองของเจ้าของสัตว์และผู้เลี้ยง
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าถ้าในมุมมองของสัตวแพทย์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก่อให้เกิดผลดีมากกว่ากับการที่จะรักษาได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้พูดถึงทำกันก็ยังไม่ค่อยนิยมกันอย่างแพร่หลายเท่าไหร่เนาะ
คือคือเราพยายามรักษาทางยาโดยการใช้ยาโดยการล้างให้หายก่อนไงคือถ้าเปิดแบบนั้นเนี่ยต้องต้องบอกว่าการเปิด
ค่ะ ค่ะ อืมอันนั้นคือสุดท้ายอืม
ช่องหูที่พูดถึงก็คือว่าเราจะ
ค่ะ
เปิดผนังทางด้านข้างของรูหูเพื่อจะทำความสะอาดแล้วก็เย็บปิดแต่ว่าปัญหาคือว่า
ค่ะ ใช่ อืม ต้องดูแล
การดูแลหลังจากนั้นน่ะ
อืมสุดๆเลย
คือคือการทำแผลในช่วงของมีปัญหาเนี่ยเออพอเปิดช่องนั้นไปเราก็สามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดแล้วก็ดูแลได้แต่ว่าแผลที่ตามมาปัญหาที่เกิดตามมาจากแผลจากการที่เราต้องมาคอยดูแลไม่ให้สุนัขตะกุยหรือเกาอ่ะอันนั้นมันยาว
ค่ะ อืม ใช่ ๆ ถูกต้องเป็นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ
เราจะเลือกเป็นวิธีท้ายๆ
ใช่ค่ะสุดท้ายจริงๆนะคะ
นะวิธีท้าย
ดังนั้นน่ะพูดง่ายๆคือเรื่องช่องหูที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ ถ้าเราปล่อยไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบกับชีวิตทั้งกับสุนัขและกับเจ้าของที่ต้องดูแลได้
ๆใช่ ใช่ใช่ครับเพราะเพราะฉะนั้นก็คือดูแลดูแลตั้งแต่เนิ่นๆคือ
อืม ใช่
คือพยายามหมั่นตรวจหมั่นดูหมั่นสังเกตดูกลิ่นอะไรต่างๆที่มันผิดปกติเห็นอะไรที่มันมีลักษณะเออผิวหนังบริเวณหูมันหนาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วว่ามีก้อนอะไรแปลกๆรีบพาไปพบสัตวแพทย์คือ
ค่ะ อืม ใช่
ในกรณีที่ยกช่องหูนะคือกรณีที่มันเป็นหนักมากๆจนไม่ไหวแต่ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยเราก็จะพยายามรักษาทางยาด้วยการใช้ยาด้วยการฉีดยากินแล้วยาทำความสะอาด
สุดท้ายแล้วจริงๆ ใช่ ค่ะ ไปที่ประเด็นต่อไปค่ะอาจารย์โอม คำถามยอดฮิตอีกแล้วอะ
อีกอันหนึ่งก่อนผมเรามองว่าพูดถึงใบหูแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ศัลยกรรมตกแต่งใบหูก็ก็ทำกันเยอะนะในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันก็คงคงน้อยลงแหละ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
การตกแต่งใบหูที่เขาบอกว่าเป็นศัลยกรรมตกแต่งเนี่ย เอ่ออาจจะมองได้สองแง่อันที่หนึ่งคือคือเพื่อทำให้ดูสง่าเช่นสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนที่หูตกๆเนี่ยพอตัดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีการดามแล้วทำให้หูมันตั้งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ดูสง่างาม
หูก็จะดูแบบเออดูดูผงาดไม่ได้ดูแบบ
อืมไม่ได้ดูแบบเป็น Doberman
เอออะไรอย่างนั้นแต่ว่าอันนั้นคือผลผลอันหนึงแต่ประโยชน์อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในกรณีที่ที่หูตกแล้วมันมีโอกาสหมักหมมของเชื้อโรคได้การตัดหูแล้วก็ทำให้ตั้งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเป็นเป็นวิธีการที่ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาของ
<chuckles> อืมในอนาคต
อบหูมันอับเหล่านั้นแต่ว่า หลายๆคนก็มองว่ามันทรมานสัตว์ไงเพราะว่า
ใช่มันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมชาติ
เขาก็ไม่ได้อยากทำอ่ะหมาบอกว่าฉันอยากตกแต่งให้มันสวยไหมหมาไม่ได้บอกแต่ว่าเจ้าของเนี่ยอาจจะคิดไปเองแล้วก็คิดเผื่อเขาว่าเอ้ยมันจะได้สวยประโยชน์นั้นอาจจะเกิดกับตัวเขาเอง
อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้เกิดกับตัวสุนัขเท่าไหร่
ค่ะ
นะก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีโอกาสนะมันมีหลายๆพันธุ์ที่เขานิยมตัด
ตัดแต่งช่องหูเป็นศัลยกรรมตกแต่งใบหู
นะศัลยกรรมตกแต่งใบหูนะครับเป็นการตัดขอบด้านข้างให้มันดูบางลงให้มันดูเละแคบลงเพื่อจะได้ตั้งได้
อืม อืม
นะครับ
โอเคค่ะ ไปที่อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือวิธีการเช็ดหูค่ะอาจารย์โอม
ครับ อืม
มี มี มีหลายฝ่ายมากๆเลยว่าอาจจะบางฝ่ายบอกว่าให้ใช้ก้านไม้พันสำลีหรือ cotton bud
สำลี cotton bud ใช่ไหม
ใช่หรือว่าจะเทน้ำยาลงไปเลยโดยตรง
ในในในประสบการณ์คุณหมอกวางเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาเราเราเราเอาประสบการณ์เรามาคุยกันก่อนดีกว่าว่าการใช้
ค่ะ อืม
cotton bud เนี่ย
ค่ะ
ลองนึกภาพของการใช้ cotton bud เช็ดหูเราเนี่ย
อืม
เรารู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวก้านสำลีที่มีสำลีคลุมอยู่นิดหน่อยเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ขูดหรือไม่ไปกระแทกที่ใบหูแรงๆแต่ในสุนัขเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
การที่ทำให้สุนัขนิ่งแล้วก็ใช้ใช้ใช้อะไรเข้าไปแหย่ในหูเนี่ยสุนัขก็จะพยายามไม่ค่อยยอมรับแล้วล่ะแล้วเรา
อืม เขาจะคันๆแบบแปลก
ใช่และเราก็จะไม่รู้ว่าตัวสำลีเนี่ยมันถึงโดนผิวหนังอะไรขนาดไหน
ๆอืม ถูกต้อง
ดังนั้นคือถ้าจะใช้ cotton bud เช็ดนะผมมองว่านึกถึงก้านสำลีที่ทำแผลที่มีขนาดใหญ่มีปลายสำลีหนาๆ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เวลามันโดนหูมันก็จะกระแทกคือมันจะเจ็บน้อยกว่ามันจะไม่ใช่ว่าโดนตัวพลาสติกหรือแกนไม้นะเป็นตัวกระแทกไง
อืม ค่ะ อืมใช่ และที่สำคัญค่ะอาจารย์โอม ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้คือใบหูสรีระของใบหูหมาจะมีลักษณะรูปตัว แอล
อ่าเป็นตัว L เพราะเป็นท่อตรงๆเข้าไปแล้วก็วกกลับเข้าด้านในเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ดังนั้นจะเป็นจุดที่หมักหมมและสะสมและที่สำคัญคือ cotton bud ไปไม่ถึง
มันไม่ถึง
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาอันหนึ่งคือเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปลึกขนาดนั้น
อืม
มันเจ็บอะในนั้นในนั้นมันมีมีเส้นประสาทที่มาเลี้ยงแล้วสุนัขจากความกลัวแล้วยิ่งดิ้นเข้าไปใหญ่พอกระแทกเข้าไปโอ้โหยิ่งเจอเจอเรื่องเยอะเลยแหละ
ใช่มันเจ็บ ใช่ๆใช่ สัตวแพทย์ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ใช้ cotton bud
อ่าครับ
เพื่อความปลอดภัยกับหมาและที่สำคัญคือมันเหมือนเป็นการยิ่งทำให้เชื้อโรคเนี่ยกลับ
ดันกลับเข้าไป
ดันกลับเข้าไปแล้วขี้หูดันกลับเข้าไปดังนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำยาล้างหูโดยเฉพาะ
อ่า เป็นการล้างช่องหู
ใช่ ใช่ ล้างช่องหูใช่ค่ะ เทลงไปเลยในบริเวณช่องหูนะคะ แล้วก็ คลึงบริเวณโคนหู เพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปละลายขี้หูได้ทั่วถึง
คือ ใช่ใช่ แล้วก็เดรนออก
ใช่ เดรนออกนี่อาจจะใช้ง่ายๆคือสำลีซับก่อน สำลีซับที่ตามที่สัตวแพทย์มักจะทำให้นะคะ แล้วก็พอเห็นว่าโอเค มันเริ่มสะอาด ใบหูเริ่มสะอาดไม่มีขี้หูไม่มีอะไรแล้ว
ก็เช็ดแล้วก็เช็ดอีกทีหนึ่ง
ก็เช็ดออก หรือไม่ก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมั่นใจ
ทีนี้แต่สิ่งที่สำคัญนะคือการที่เราใส่ของเหลวเข้าไปในหูเนี่ยเข้าไปในหูเนี่ยหมาจะรำคาญหมาจะไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
happy เลย
ใช่ ใช่
การที่จะ fix ให้เขาอยู่นิ่งๆคือไม่ไม่ใช่ทำคนเดียวหรือว่าหมาจะไม่นิ่งขนาดนั้นอ่ะต้องให้อยู่นิ่งๆแล้วต้องเช็ดของเหลวออกมาให้หมดเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นการคั่งน้ำจะคั่งอยู่นั้นยิ่งกลายเป็นแหล่งสะสมเข้าไปใหญ่เลย
อืม ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ให้หมดเลย ใช่ ยิ่งกลายเป็นทำให้เขาแย่เข้าไปใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดคือปล่อยให้เขาสะบัดหู
อืม อ่ะให้เขาสะบัดช่วงหนึ่ง
นะคะ ให้เขาสะบัดหูให้เขาวิ่งแล้วก็ปล่อยให้สะบัดหูใช่แล้วก็ต้องเช็ดให้สะอาด
แล้วต้องเช็ดต่อด้วยให้สะอาดเนอะ แต่ต้องเรียนย้ำเลยว่าการที่จะใส่อะไรเข้าไปในช่องหูเนี่ยต้องต้องต้องพยายามเรียนรู้
สำคัญมาก อืม อืม ค่ะ
ถามคุณหมอว่าต้องทำแบบไหนยังไงบ้างแล้วก็กันไม่ให้มันมีปัญหาตามมาไง
ใช่ และที่สำคัญอ่า ค่ะ และที่สำคัญต้องใช้น้ำยาล้างหูสำหรับหมาแมวโดยเฉพาะ เนื่องจากว่าในส่วนผสมของน้ำยาล้างหูของสุนัขและแมวเขาจะแตกต่างกับน้ำเกลือทั่วๆไปที่มันจะไม่สามารถระเหยออกได้ง่ายนะคะ แต่น้ำยาล้างหูเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในการที่ ระเหยออกได้ง่ายกว่าของเหลวโดยทั่วๆไปอืม
บางบางคนให้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่ผสมน้ำอ่ะ
โอ้โฮ
เราใส่เข้าไปเป็นฟองฟู่น่ะ
อื้อฮือ เขาสะใจมากเลย
ตอนเด็กเคยเห็นไม่ได้เคยโดนนะเคยเห็นมีคนทำแล้วก็บอกว่าเอ้ย
อื้อฮือ ไม่ไหวค่ะอาจารย์โอม
ในคนพูดถึงในคนน่ะก็เขาอาจจะแต่ว่าเขาเขาเก็บเช็ดออกทำความสะอาดได้หมดไงแต่ในหมาเนี่ยพอหมาจะรู้สึก
อืม อืม หูเขาคงขาวเลยนะคะ <chuckles>
หมาคงจะรู้สึกว่ามันมันระคายเคืองมันมีอะไรเป็นฟองอะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะเพราะฉะนั้นใช้ของสุนัขโดยตรงนะครับเป็นน้ำยาที่ทำความสะอาดหูภายใต้คำแนะนำของสัตวแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ
อืมโอ้ไม่ไหว ค่ะอืม ค่ะ ถูกต้อง ถ้าเรายังไม่เคยทำอะ แนะนำให้พาไปพบสัตวแพทย์ให้เขามีการแนะนำก่อนนะคะ
ใช่
จะได้ชัวร์
อย่าไปถึงซื้อมาแล้วทดลองใช้เองเลยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้วิธีการทำที่ถูกต้อง
ๆใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่า ใช่ค่ะ และสำหรับความถี่ในการเช็ดหูสุนัขมี ค เป็นคำถามนี้เยอะมาก ๆ เราไม่ตายตัวนะอาจารย์โอมว่าจะมากน้อยแค่ไหน
อืม ขึ้นอยู่กับความสะอาดจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยใช้แค่การเช็ดทำความสะอาดก็พอแล้ว
ใช่ เช็ดทำความสะอาดทั่วไปไม่จำเป็นต้อง ต้องเทน้ำยา หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้อะไร
เอาน้ำยาเช็ดหู พันกับสำลีแปะแปะกับสำลีสำลีที่มาเช็ดหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบไหนนะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำลี pad cotton pad ค่ะ
แผ่น pad อ่าแบบ cotton pad เออไม่ใช่
ค่ะ
cotton bud นะเป็น pad
ค่ะเป็น pad
นะเอามาจุ่มแล้วก็เช็ดใบหูทางด้านในแล้วก็ใช้นิ้วจุ่มเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วว่าถ้า
อืม อืม อืมแค่นั้นก็พอแล้ว เข้าไม่ได้แล้วอืมใช่
ดันเข้าไปไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปฝืนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดตรงนั้นบ่อยๆ
ใช่ แล้วก็ถ้าอืม
ส่วนการล้างหูอาจจะทำได้แต่อย่างที่บอกว่า
ล้างหูทำได้แต่อย่าบ่อยแล้วที่สำคัญคือต้องใต้คำแนะนำของสัตวแพทย์แล้วก็ต้องล้างอย่างถูกต้องไม่งั้นจะเป็นการยิ่งทำให้แย่เข้าไปใหญ่
ไม่ต้องบ่อย นะครับ กลายเป็นใส่ของเหลวเข้าไปยิ่งแย่ไปกันใหญ่
ของเหลวเข้าไปยิ่งหมักหมมเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
นะครับ
อืม
วันนี้ผมเชื่อเลยนะเดี๋ยวพอพูดจบเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจูดี้แอปเปิลสตรอเบอรี่ลิลลี่มาสิ
มาลองซิ อืม
เรียกหมาชื่อหมานะ
ค่ะชื่อหมาน่ารักเชียว
มาดูหูเอาหูมาดูหน่อยสิ
อืม
ไปหาคุณหมอกันไปซื้อน้ำยาล้างหูกันให้คุณหมอแนะนำกัน
ใช่ อืม
นะอย่าทำเองห้ามเลยนะไปเอาเอาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ผสมน้ำแล้วก็กรอกหูอะหมาจะยิ่งตกใจยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ โอ้โฮ อื้อฮือ อืม
อย่าเอาแอลกอฮอล์เพียวๆด้วย
โอ้โฮอันนั้นยิ่งไม่ได้เลย
นะเพราะฉะนั้น
ใต้คำแนะนำสัตวแพทย์ดีที่สุด
กลับไปดู นะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องช่องหูและวิธีการดูแลหูแบบคร่าวๆ
นะครับ
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าหลายๆท่านที่ยังไม่แน่ใจหรือว่ายังสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ตามด้านล่างของลิงก์
ใช่ค่ะสามารถเม้นใต้ยูทูบได้เลยนะคะ
นะครับ คอมเมนต์ได้เลยเพราะเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวอาจารย์โอมจะไปตอบ
พูดไม่ทันหมอกวาง
<laughs> อาจารย์โอมจะไปตอบคนเดียวนะคะ
<laughs> คนเดียวด้วยเหรอ
ใช่คนเดียวค่ะ <chuckles> อืม
นะมีคำถามก็ถามมาได้ครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อมา
ใช่ค่ะ
นะครับโทรศัพท์มาก็ได้
<chuckles> อาจารย์โอมให้เบอร์ไปเลย
เอาเอาเบอร์หมอกวางไหมไม่ใช่ไหม
โอเคค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์โอมและหมอกวางได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ
ในรายการ ในรายการ Pet Care on Air นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Pet Care on Air ค่ะ สวัสดีค่ะ